ถ้าวันนี้คุณกดสั่งอาหารกับ GrabFood แล้วไม่มีใครมาส่ง ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะคุณอาจจะกดสั่งอาหารกับร้านที่มีชื่อว่า ทุบโภชนา ทุบโภชนา เป็นร้านอาหารน้องใหม่ล่าสุดที่อยู่ใน GrabFood ครับ เป็นอาหารสไตล์บ้านๆที่รับแรงบันดาลใจมาจากอาหารเช้า ที่เด็กทานทุกวันก่อนไปโรงเรียน วัตถุดิบก็ หาแถวนั้น
และนี่คือเมนูเด็ดของร้านนี้ครับ ข้าวคลุกพริกน้ำปลา ข่าอ่อนจิ้มน้ำพริก ผักกาดต้มน้ำเปล่า ข้าวโรยเกลือ กินลงไหมครับ
ขอบคุณครับ ทุบโภชนาน่าจะเป็นร้านแรก และร้านเดียวที่อยู่ใน GrabFood ที่คุณกดสั่ง แต่เราไม่ส่ง แล้วก็คุณจะไม่ได้รับอาหารด้วย แม้ว่าแอป จะหักเงินคุณไปแล้วก็ตาม สงสัยใช่ไหมครับ ว่าเงินไปไหนทุกๆเช้าก่อนไปโรงเรียน จะมีเด็กยากจนพิเศษกลุ่มหนึ่งครับ เขาต้องกินข้าวโรยกับเกลือ กินข้าวกับน้ำปลา บางคนก็ไม่มีข้าว ต้องกินผักต้มกับน้ำเปล่า น้องๆเหล่านี้ไม่รู้หรอกครับว่า เขากำลังประสบปัญหาขาดสารอาหารครับและเงินที่ได้จากทุกการสั่งซื้อผ่านร้านทุบโภชนาใน GrabFood กสศ.จะนำไปสมทบทุนอาหารเช้าให้กับน้องๆที่ยากจนเป็นพิเศษ สั่งทางนี้ อิ่มทางนู้นครับ